ถ้าเกิดออกมาอาจจะเจอผีก็ได้นะพี่
ผมขอโทษที่ผมขำหลวงพี่ครับผมขอโทษ
สมองหลุดโยมสมองหลุดสมองหลุดโยม
จีวรเดียว
เอออยากกลับบ้านมาทำ
เออหน้ามึงจะบ่นอะไรเรามาหาน้องนะเว้ยน้องเราบวชทั้งทีขอโทษ เอาลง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 ครับลงครับผู้จัดการลงครับผมลงลงดีมาก
ลงกันทั้งหมดโอเคกูไปแล้ว
เออมึงไม่ต้องห่วงหรอกมึงได้อยู่แน่นอน3 วัน 2 คืนอ่ะเอ้ยมาหา
ลงมา
โอ้โหแค่1 นาทีกูก็ไม่อยากจะอยู่แล้วดิ
เออหน้าโอ้โห
พี่ไม่กี่วันเองแป๊บเดียว
เอ้าวันอาทิตย์เอายังไม่ใช่เอายัง
ยังไม่ใช่
เป็นไงบ้างเนี่ยอยู่กับเฟรมนี่
เจอตุ๊กแกก็กรี๊ดแล้วพี่เฟรมอ่ะ
เป็นไงวัด
อย่าเอาความจริงมาพูดดิอย่าเอาความจริงมาพูดดิ
งั้นพาไปหาพาหน่อยดิพาไปหาพระอาจารย์หน่อย
ครับพี่ผมอยู่ที่ดากว่าละ
เอ้ยเฮ้ยกูสามาเยี่ยมด่ากู
อย่าช้า
อะไรของพวกมึงเนี่ยเออลุงงี้แม่งให้แม่งไอ้นี่เลยแบบบวชแบบเหงาๆด้วย
มาเดี๋ยวผมพาไปรู้จักหลวงพี่ครับที่นี่
หลวงพี่ดุไหมอะฮะ
มีบ่อน้ำขอพรด้วยเว้ย
อย่าไปโยนมั่วชิบหาย
พี่อย่าพี่
อย่า
ดูรายการผีเยอะ
พี่ดีมแถวเนี้ยถ้าเกิดออกมาอาจจะเจอผีก็ได้นะพี่
มึงอย่าพูดพร่ำเพรื่อนะรีบพาไปหาหลวงพี่เร็ว
ๆมันเคยมีข่าวว่ามีคนหายไปแถวเนี้ย
ๆคนหายไปบ้าพร่ำเพรื่อพาไปหาหลวงพี่เร็ว
ๆพี่ไม่เชื่อผม
หาแล้วเหรอ
ไม่เสียใจนะพี่
โอ้ยทำเป็นพูดมึงอยู่มาอาทิตย์นึงมึงเจอไหมล่ะ
ผมเจอหลวงพี่อะพี่
เออ หาย อุ้ยแองแครอท อุ้ยขอโทษครับ ผมขอโทษครับ
พูดว่าแครอทท่านนี้คือชื่อหลวงพี่โทษครับผมอันนี้หลวงพี่
สวัสดี
หลวงพี่
นะครับผม
ครับไอ้ตอนนี้หลวงพี่แทน
อ๋อ
สวัสดีจ้าโยม
สวัสดีนะโยม
ครับ
โยมรับมนต์ก่อนนะ
ครับครับครับหลวงพี่ครับ
อนันตปัจจเยอปฏิเทนะ โยม
กูโดนถามมาเนี่ย คือผมจะมาพักผ่อนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณจำวันนี่แหละครับ3 วัน 2 คืนเพราะพรุ่งนี้น้องผมจะบวชละ
โยมวินก็พาพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยไปนอนที่กุฏิเนาะมันมีข้างหลัง
ผมขอโทษที่ผมขำหลวงพี่ครับผมขอโทษ
ใจเย็นครับ
บาปนะโยมบาปนะ
จะได้สวดหน้าโยมจริง
กูไม่เคยถ่ายอะไรแบบนี้เลยมึงเข้าใจกูปะ
ไปดีมายีนะโยม
ใส่ธรรมะในชีวิต
ใช่จะมาพ่อไงสัตว์บาหมดไอ้เชี่ย บอยบอยบอยตื่น
โอ้
อะไรกูฝันร้าย
มึงเรียกหาหลวงพ่อเหรออะไร
กูฝันร้ายไอ้บ่ออะไรขอพรแล้วนั่นน่ะเอาแล้วเดี๋ยวสกายกับก้าวอ่ะ
อ๋อมันก็อ่ะหายไปไหนวะเนี่ย
ชิบหายแล้วนี่กี่โมงแป๊บนึงดูโทรศัพท์แป๊บ ตี 3มันออกไปไหนมันแป๊บนึงลงไปดูไอ้พวกออมสินกับผู้จัดการเราก่อนไหมเจมิว
ไป
เผื่อแบบไม่อยู่ด้วยนี่ก็ยิ่งชิบหายเลยนะ หรือว่ากูฝันอยู่วะบอยมึงต่อยกูดิเออต่อยเลย เออโอ๊ยมึงจะต่อยกูทำไมวะโอ้หายเจ็บว่ามันคือเรื่องจริงมาเอาแอป
พี่มิวตรงนั้นแน่ตรงนั้นแน่
โอเคปลอดภัยดี
เอาเลย
คือไม่ใช่ไม่คือจะเล่าอะไรฟังจะเล่าอะไรฟังจะเล่าอะไรฟังคือไอ้สกายกับไอ้ก้าวหายตัวไป
หายไปไหนอะพี่
เอาแล้วออมสินกับเจ๊ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้ว่าแบบเล่นเกมอยู่นี่อ่ะ
งั้นเราไปตามหากันไหม
ไม่เอาเจ๊ผมกลัวบ้าหรือเปล่า
โอ้พี่เพื่อนทั้งคนเลยนะเพื่อนพี่ทั้งคนเลยนะ
ไอ้ก้าวอยู่ปะวะสกายอุ้ยเก่งสตมาทำอะไรกันไม่รู้วะ
อ้าวสวัสดีโยม
อ้าวสวัสดีครับอาตมาไอ้ผู้ชาย
ใจเย็นครับใจเย็น
สวัสดีครับหลวงพี่
ใจเย็นครับโยม
สวัสดีครับหลวงพี่ คือ
โยม
ไม่มีอะไรครับผมมาผมจะไปไอทิศอะไอทิศวินครับ
อ๋อ
แต่นี่มันตี 3แล้วนะโยม
พอดีผมมีเรื่องคุยด่วนครับผมหลวงพี่
ตี 3เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับผม
ไอ้นี่ทำวัดค่ำเหรอครับมันมีทำวัดค่ำด้วยเหรอครับหลวงพี่
อันนี้ทำวัดรอบดึกเหรอโยม
อ๋อติโอ้โหมีด้วยเหรอเนี่ยวัดป่านี่แปลกนะเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็ไปบิณฑบาตแล้วนะ
ที่อื่นไม่มีที่นี่มีโยม
แล้วเมื่อไหร่จะออกครับ
หลวงพี่ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาที่นี่นะครับโชคดีครับหลวงพี่
โชคดีโยมไปเรื่อย
ครับแก๊งไซตามะเจอกันครับเดี๋ยวเราจะต้องตามชิบหายบอย
วิน
เฮ้ยมิวไอพี่มิวเจ๊ไอออมสินชิบหายวินเป็นอะไรหรือเปล่าวิน
เยอะโดนแดกแล้วแม่เลย
ก็พี่ดวงไม่ดีอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
ใช่โคตรเฮียเฮ้ย
กูตกใจชิบหายกูดูว่ามีผีมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
อ่ะบอกเด้ง
พี่เอาป่ะ
เอาด้วย
โยม
ด้วยมาเอาชิบหาย
ทำอะไรเสียงดังเนี่ยโยม
เอาแล้ว
กันทำเชี่ยได้ในโยม
เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วมึงเอาแล้วโดนแล้ว
โยมกินเองนะโยมกินเอง
มา
เดี๋ยวหลวงพี่ใจเย็นหลวงพี่
เดี๋ยว
โทษทีไปหน่อย
หลวงพี่จะโกงอย่างนี้ไม่ได้
ออมสินไปไหนอ่ะ
อ่ะ
ออมสินไปไหน
อ้าว
อ้าวหลวงพี่
โยม
เห็นผู้หญิงตัวเล็กๆไหม
ไม่ได้มาด้วยกัน
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะโยม
เอาเจมิว
เอาแล้วใครจะกินอ่ะงั้น
พี่เดินมาด้วยกันอยู่เลยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
แล้ว
เอา
อ๋อ
ใช่เด็กคนนี้หรือเปล่าครับคุณ
ไหน
ดูนะ
ทำไมแปลกๆอ่ะทำไมออมสินทำแปลก
เฮ้ยออมสินออมสิน
กินเปล่ากินเปล่า
อย่าตีโยมเฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีอาตมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอย่าพาอาตมาโดนตีกาไม่ได้โยม
ชิบหายแล้วโยมชิบหายแล้วโยม
เดี๋ยว
วิ่งโยมตอนที่อะไร
หลวงพี่วิ่งไม่ได้ใช่ไหม
สมองหลุดโยมสมองหลุดโยม
จีวรเดียว